ส่งทางไลน์อ่ะมีมันมีอยู่รูปหนึ่ง <laughs> หมาอ่านหนังสือพิมพ์มา น้องน้องหมาอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็เขียนด้วยว่า ดูรายชื่อแล้วเดินเงินดิจิตอลผมไม่ได้ <laughs> หมาหนังสือพิมพ์มาขำมากเลย มีคนส่งไลน์มาให้ <laughs> หมาก็มีการไปดูรายชื่อด้วยนะ <laughs> น่ารักจริงๆเลย ช่างหวานน้ำคำพำไป แปลกใจ จะสวยไม่นานเดี๋ยวคืนนี้อย่าลืมมาคุยกันนะคะ มากน้อยยังไงก็มาหน่อยนะคะ พักหลังรู้สึกว่า หมดโปรหรือ <laughs> ทุนเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะที่สะสมไว้ <laughs> มาหน่อยนะคะ เมื่อคืนเหลือพันกว่าพันสาม <laughs> คืนก่อนสามพันห้าคืนก่อนนู่นห้าพัน <laughs> ลงลดลงลดลงลดลง <laughs> ช่างหวานน้ำคำพร่ำไป หวั่นใจ จะสวยไม่นาน หยาดเยิ้มอย่างนี้ หรือมีได้ผ่านน้องลอยมาจากสถานใครใครส่งไลน์มาเนี่ย ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ยใครเอ่ย อะไรคลินิกนะ เราไม่เคยติดต่อคุณนะคะ หยาดเยิ้มอย่างนี้ หรือมีใดปานน้องลอยมาจากสถาน ทิพย์วิมานฉัน เพียงคำเธอดวงจันทร์ มีจริง ดังพร่ำหรือไร จากเพียงคอยดูใจ หัวใจพี่ไม่ แปรผัน ขอบคุณทั้งห้าท่านนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณขอบคุณคุณปรีชานะคะแสดงตัว ยอเลิงไปกี่ขอบคุณที่ไม่ไม่ได้แสดงตัวด้วยค่ะ ยอเลิงไปกี่ลายได้สม ชมที่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องคงจับได้ไล่ทัน โอ้หรือไทยคิดวันอันใด ลิ้นลมคงคำช่างชื่นช่างช้ำชื่นใจ พอเบื่อก็ไป ใช้ลิ้นยอใหม่ อีกเลย จะเพียงคอยดูใจ ขาลูกลูกลูกเราก็ทานข้าวสิคะเนี่ยแม่ให้ไข่ลูกแล้วมามาลงมาเลยลงมาเลยลูกลูกสาวแม่เร็วเร็วมันนี่งอนอะไรเนี่ยเวลาลูกลูกมายุ่งกับแม่แม่ก็ดุลูก พอลูกไม่ยุ่งแล้วแม่รู้สึกว่า ลูกผิดปกติอะลูกขาอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หวีผมให้ จะเพียงคอยดูใจ ลูกไม่สบายเปล่าคะอย่าอย่าเอาหางมาถูกมาถูก กาแฟแม่สิคะ หัวใจเหมือนลูกไม่สบายหรือเปล่าคะลูกขา ทำไมลูกไม่กินไข่ล่ะของของของที่ลูกชอบไง แม่แม่ตักให้ลูกเลยนะเนี่ยแม่ไม่แม่แม่แม่ไม่กินเลยอะตับของลูกด้วยไงมามีตับด้วยนะคะ ไปแล้วไปกินไปไปกินไปลูกไม่กินแล้วแม่รู้สึกกังวล <laughs> เดี๋ยวแม่กังวล <laughs> แม่กังวลนะคะลูกขาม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 าแม่รู้ว่าลูกเป็นอะไร จะเพียงคอยดูใจ หัวใจพี่ไม่แปรผัน เดี๋ยวลืมไปกี่ลายลายสม ชมที่ชมน้องเจ้าเท่านั้น น้องคงจะได้ไล่ทัน โอ้ฤทัยคิดวันอันใด ไม่ปากปากไม่ปากปากไม่ไม่เป็นแผลเหรอลูกถึงไม่กินนะฮะ ปากเป็นแผลเหรอคะเนี่ยแม่คลุกตับกับไข่ให้ลูก คลุกให้แบบนกขุนทองเลยแม่นึกว่าลูกเป็นนกขุนทอง เจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮา เจ้าขุนทองหุยฮาหุยฮา